ทิวทัศน์งามตา ภูผาสวย รวยป่าใหญ่ อ่างเก็บน้ำคลองข้างใน ศูนย์รวมใจหลวงพ่อทุเรียน ธรรมเนียมการทำขวัญผึ้ง ตำบลศรีคีรีมาศ เดิมเรียกว่าตำบลบ้านท่าดินแดง ในสมัยกรุงสุโขทัย เรียกว่าชุมชนเมืองเพชร เนื่องจากตั้งอยู่ติดเส้นทางระหว่างกำแพงเพชร สุโขทัย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งดำรงตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมาร เสด็จประพาสมายังเมืองเพชรหรือตำบลบ้านท่าดินแดง ซึ่งตรงกับวันที่ 20 มกราคม 2450 โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลบ้านท่าดินแดง และประชาชนร่วมรับเสด็จ พร้อมถวายข้าวเหนียวกวนน้ำผึ้ง และได้ทรงสำรวจแนวถนนพระร่วง จนทอดพระเนตรภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง มีแสงจากพระอาทิตย์ด้านหลัง จนทำให้ภูเขาเป็นสีทอง จึงได้ทรงพระราชทานนามตำบลว่า ตำบลศรีคีรีมาศ เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2480 กระทรวงมหาดไทยได้ยกฐานะท้องที่ตำบลตโนด ตำบลทุ่งหลวง ตำบลสามพวง และตำบลศรีคีรีมาศ ขึ้นเป็นกิ่งอำเภอเรียกว่ากิ่งอำเภอศรีคีรีมาศ การปกครองขึ้นกับอำเภอเมืองสุโขทัย โดยตั้งที่ว่าการกิ่งอำเภออยู่หมู่ที่ 1 ตำบลศรีคีรีมาศ ต่อมาทางราชการได้โอนเขตการปกครองให้ตำบลตโนด และเปลี่ยนนามกิ่งอำเภอศรีคีรีมาศเป็นกิ่งอำเภอคีรีมาศ จนปี พ.ศ. 2499 กิ่งอำเภอคีรีมาศจึงยกฐานะเป็นอำเภอคีรีมาศ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ จัดตั้งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2539 ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลศรีคีรีมาศ อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย มีระยะทางห่างจากอำเภอคีรีมาศประมาณ 4 กิโลเมตร และมีระยะทางห่างจากจังหวัดสุโขทัยประมาณ 28 กิโลเมตร โดยแบ่งพื้นที่การปกครองจำนวน 11 หมู่บ้าน จำนวนพื้นที่ทั้งหมด 104,000 ไร่ จำนวนประชากรทั้งสิ้น 5,299 คน องค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ แบ่งโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ ฝ่ายบริหารประกอบด้วย นายอนันต์ ปิ่นโตนด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ นายอัครวัฒน์ ธูปเกิด รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ นายอาชา แจ่มทุ่ง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ นางวรยา เกตคง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ ฝ่ายนิติบัญญัติ ประกอบด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศจำนวน 11 คน โดยมีนายวันนพ เพชรทอง เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ และมีนายชำนาญ แจ่มทุ่ง เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ ส่วนราชการประกอบด้วย
ว่าที่ร้อยตรีอาทิตย์ อ่อนปาน รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศ นายระเวง เสือสุวรรณ ผู้อำนวยการกองช่าง นางรุ่งหทัย คงนา ผู้อำนวยการกองคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวจุฑามณี เสนีวงศ์ ณ อยุธยา นักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักปลัด นางสาวอรอุมา ศรีดาฟอง นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
ยุทธศาสตร์การบริหารงานประกอบด้วย 1. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ ให้ทั่วถึงอย่างเป็นระบบและมีมาตรฐาน เพื่อรองรับการพัฒนาโครงข่ายด้านโลจิสติกส์ รวมทั้งการปรับปรุงพัฒนาอาคารภูมิทัศน์ต่างๆ ในเขตตำบลศรีคีรีมาศ 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ให้สามารถใช้ทรัพยากรการท่องเที่ยวได้อย่างคุ้มค่า รวมทั้งส่งเสริมเครือข่ายภาคประชาชน ให้มีส่วนร่วมด้านการท่องเที่ยวและการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการส่งเสริมความมั่นคงทางสังคม พัฒนาคุณภาพชีวิตและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นการส่งเสริมและสืบสานวันสำคัญของชาติและศาสนา การสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพทั่วถึงและทันท่วงที การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน การส่งเสริมการให้บริการด้านสาธารณสุข การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มสตรี ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุ รวมทั้งการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย 4. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการส่งเสริมการศึกษา กีฬาและนันทนาการ การสืบสานวัฒนธรรมและงานประเพณีท้องถิ่น เป็นการพัฒนาการศึกษา ยกระดับมาตรฐานการศึกษา กีฬา และนันทนาการแก่เด็กและเยาวชน รวมทั้งการสืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่น 5. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการบริหารจัดการภาครัฐที่ดี เป็นการพัฒนาและยกระดับการบริหารจัดการภาครัฐที่ดี เพื่อการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และเป็นการเพิ่มศักยภาพบุคลากร และการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินงาน ประเพณีการทำขวัญผึ้ง เป็นประเพณีพื้นบ้านที่เก่าแก่ จัดขึ้นในวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี เป็นประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงอาชีพการหาของป่า และความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ชุมชน ชุมชนตำบลศรีคีรีมาศ เป็นตำบลที่มีผู้สูงอายุและปราชญ์ชาวบ้านที่มีความสามารถในการทำหัตถกรรมจากสานไม้ไผ่ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ต่อมาจึงมีการผลิตเป็นอาชีพ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ อ่างเก็บน้ำคลองข้างในหรืออ่างท่าดินแดง เป็นอ่างเก็บน้ำทางการเกษตรที่มีความจุ 9 ล้านลูกบาศก์เมตร และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เขาหลวง อุทยานแห่งชาติรามคำแหง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลศรีคีรีมาศ เป็นภูเขาทอดตัวแนวเหนือจรดใต้ มียอดเขาได้แก่ ยอดเขาพระเจดีย์ ผานารายณ์ ยอดเขาภูกา และเขาพระแม่ย่า วัดศรีคีรีสุวรรณาราม ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลศรีคีรีมาศ เป็นสถานที่เก็บรักษาโบราณสถานที่สำคัญ อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวตำบลศรีคีรีมาศ ได้แก่ รอยพระพุทธบาท ซึ่งถูกสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย และถูกอัญเชิญมาประดิษฐาน ราวปี พ.ศ. 2495 รูปสลักหินพระนารายณ์สี่กรทรงโค ถูกค้นพบภายในเพิงถ้ำเขาพระบาททางด้านทิศตะวันตก ปัจจุบันได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 องค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศยังมีปณิธานที่มุ่งหวังจะพัฒนาตำบลศรีคีรีมาศเพื่อสนองต่อปัญหาและความต้องการของประชาชน ชาวตำบลศรีคีรีมาศ โดยคณะผู้บริหารข้าราชการ สภาองค์การบริหารส่วนตำบล และบุคลากรองค์การบริหารส่วนตำบลศรีคีรีมาศพร้อมจะทำงานเพื่อประโยชน์ของชาวตำบลศรีคีรีมาศให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป